โอ้ งานเข้าอีกแล้ว โอ้ เนาะ ดูนี่ ทำไงจะขึ้นได้นี่ สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านครับ เจอกันหนึ่งคลิปครับ นี่คลิปนี้ เจ้าร้อยสี่สิบเฮด จมครับนี่ ดินซุด โอ้ทำไงจะขึ้นได้นี่ โอ้ นี่ ตรงนี้ เป็น ตอยูคาเก่าครับนี่ตรงนี้ นี่ลึกนะนี่ โอ้ดินหักได้นั่น นี่ฝั่งนี้ก็น้ำอีกโอ้ ทำไงจะขึ้นได้นี่ ดูนี่ ข้างล่างติดแล้วมั้ง โอ้ติดข้างล่างแล้วครับนี่ขึ้นไม่ได้แล้วนี่ เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยอย่างเดียวครับนี่เดินหน้า ตกหลุมนั้นแน่นอน ตกหลุมนั้นแน่นอนลึกครับลึกนะ คลองน้ำลึก เอ๊ะหนอ งานเข่าอีกแล้ว มีแต่เรื่องเลยครับ หน้าฝนนี่ ไปตรงไหนก็ ดินน่วมดินโหลมไปหมดครับนี่ โอ้ นี่จะมาเกรด ตรงนี้ครับนี่เขาจะ เทคอนกรีตตรงที่ผมเอาแมคโครมางัดตอตรงนี้ครับ โอ้งัดเองมาจมเอง กำ ดูหน่อย โอ้ ก็เอาใบมีดกดตัวเองลอย ก็ <laughs> ยังไม่ขึ้นครับนี่ดินดินสไลด์ลงไปในคลองนี่ดินตรงนั้นน่วมมากเลย ถอยมาล้อหน้าก็จม เดี๋ยวต้องหา ขอนไม้มาหนุนล้อหน่อยครับนี่ ก็ แมคโครกำลังมาครับแต่ก็ลองดูก่อนเผื่อจะขึ้นเนาะ เอา หาขอนไม้ก่อนครับ แมคโครมาแล้วครับนี่แมคโครมาแล้วครับ นี่ แมคโครมาแล้ว สามศูนย์ ดี ทู เอาไงดี หนุ่มกิวเอื้อมมือไปเอาดินเข้าใต้ล้อก่อน แล้วก็ให้ยกล้อหน้าขึ้นเนาะ น่าจะได้ครับ ให้เอาดิน ไปยัดใต้ล้อข้างหลังก่อน เอ็งเอื้อมเอาดินไปยัดใต้ล้อได้ไหม ไม่ต้องเดินไปทางนู้นหรอกมันเดินไปไม่ได้ เอื้อมเอามือเอาดึงดินตรงนั้นแหละยัดใต้ล้อนั่นแหละ ให้หนุ่มกิวเอาดินไปยัดใต้ล้อนี่หน่อยครับ ไม่ได้หงาย งับงับ สวิงนี่หน่อย ไม่ได้ สวิงสวิง สวิงสวิงอีก พอพอพอ ยัดอีกยัดอีก พอพอพอ เอา ตัวติดกระจกก็ไม่มีเออเจริญ <laughs> เอาเดี๋ยวเอาสลิงให้หนุ่มกิวยกล้อหน้าก่อนครับ นี่ให้หนุ่มกิวยกลอยปัดล้อหน้ามานี่ครับอีกอีกอีก อีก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  อีก พอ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  เอามีสายเข้ากันครับ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วก็ลุยงานต่อครับ ขึ้นแล้วก็ลุยงานต่อเลยเอาลูกรังมาลงตรงที่รถเกรดจมเนาะ <laughs> เอาลูกรังมาลงตรงที่รถเกรดจม ดินน่วมมากเลย ลงกิวเอาแมคโครมาเกลี่ย ให้ลงกิวแมคโครมาเกลี่ยครับนี่ โอ้ยรถเกรดน่วมครับน่วมน้ำน่วมน้ำ เอารถบดมาบดจะอยู่ไหมนี่ ดินก็อมน้ำหมดแล้วครับ ดินอมน้ำหมดแล้ว ดินอมน้ำหมดแล้วจะอยู่ไหมนี่ ดูนี่น่วมหมดแล้วนี่ฮะ นี่ครับข้างล่างตรงล้อหน้ารถนี่เหยียบ ดินนี่ น่วมน้ำน่วมน้ำเลยครับนี่ เอารอลูกรังอีกครับนี่ ลงเยอะๆหน่อย